ญาติโยมไปเมิดแล้ววะ
สวัสดีครับย่า
ถือ
เป็นหยังค่อยเปิดกล้องเปิดมาแต่ทั้งหน้าผมหน้าย่าคือบ่เห็นนี่
ค่ะผู้ใดน้อย
อยู่ไสล่ะ
เพิ่นบ่ได้เปิดกล้อง
บุญ พารวยเด้อย่าเด้อ
<laughs>
บุญพารวยเด้อย่า
จ้า
ฮัลโหลย่า
พารวยอัน มาหาปูบ่
มาหาปูถามหาย่านี่ล่ะ
เห็นแต่รอยเท้าติ
เห็นแต่รอยเท้าย่าแต่ว่าเห็นรอยเท้ากับใครอยู่ดอกกัน ปากเง่าอยู่หูเง่าปากเง่าอยู่ยังได้คุยกันอยู่นี่
<laughs>
ยาฟันให้แน่วันนี้ยา
เป็นจังไดทั้งผุน
สำบายดีอยู่ยา
งวดนี้ย่ากับปล่อยไปละเด้ปล่อยตั้งแต่
ปล่อยไม่ใส่คือบ่เห็นยา
ปล่อยไปตั้งหลายวันแล้ว
ปล่อยตัวไหนย่าปล่อยตัวไหน
ฮะ
ปล่อยตัวไหนครับ
ปล่อย ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เก้าหก
กับเก้าหกเนาะยาเนาะ
จ้า
นี่ละที่โทรมาที่โทรมาเอาเลขน้ำยาที่ศูนย์เก้าสี่กับเก้าเก้าหกนะครับ
ค่ะ
ย่านาคีนะครับเลขย่านาคี ตอนนี้ผมกำลังอัดเสียงยาอยู่ด้วยยาเด้อ เอาอีกยักบาทเนี่ยยาเอาอีกยักบาทเนี่ยตัวไหนก่อน
ไอ ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เก้าสี่หก
เก้า เก้าสี่หก
จ้าเลขเลขเลขอันนี้เลขสองโตกะมีเก้าสี่มีสี่หกแล้วก็สิบห้า
เก้าสี่สี่หก
ฟันธงสิบห้า
กับสิบห้าฟันธงสิบห้านะฟันธงสิบห้า เออยาฟันธงสิบห้า
ฟันธงสิบห้ากับเก้าสี่ฟันธงสิบห้ากับเก้าสี่
ฟันธงสิบห้ากับเก้าสี่ครับปุ๊บ เอฟ ซี ครับ เอา ได้เลยเด้บัดนี้ยาสำบายดีบ่ยา
ก็สบายดีแต่ไม่ค่อยได้พักผ่อนเพราะว่า ลูกหลานโทรทั้งวันทั้งคืนไม่ได้หยุดได้หย่อน
บ่ โอ้ยข้าเจ้าอยากห่วมเฮ็ดห่วมสร้างน้ำข้าเจ้าก็โทรมาถามตัวยาเอ้ย
นั่นแหละก็เป็น
เอาเจริญบุญเจริญธรรม ได้สร้าง
สิบทองอายุอ่า ค่ะก็คือวันที่สิบสี่ จะได้ไป แล้วก็วันที่วันที่ยี่สิบจะได้ทำวัดเย็นทำพิธีหมายถึงว่าพระแก้วมรกตแล้วก็ได้สวดมนต์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแล้วก็สวดเมตตาใหญ่
ครับ ครับผม
จะทำกิจกรรมทั้งหลาย แต่ว่าวันวันที่ยี่สิบหกเราก็ทอดถวาย ทีนี้ก็จะมีญาติโยมที่เขาปีมีองค์มีอะไรบางทีญาติก็จะได้ให้เขาฟ้อนและรำถวายปู่ถวายย่าอยู่ที่วัดดอนปากกล้วยในวันที่ยี่สิบหก
อืมยาสิมาวันที่เท่าไหร่ก็ฟังบ่คักวังหนึ่ง
ด้วยซีมี่ซีมี่ปู่ค่ะวันที่ยี่สิบสี่ค่ะ
โอ้มาวันที่ยี่สิบสี่ก็จะถึงนี่วันที่ยี่สิบห้าเนาะยาเนาะถึงจังไหน
มามือเดียวก็ฮอด
ใช่วันที่ยี่สิบสี่ก็น่าถึงวัดตอนเย็นแล้วก็วันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบห้าเราก็ทำกิจกรรมหมายถึงว่าเราต้องต้องสวดอ่าทำวัดเย็นแล้วก็สวดเมตตาใหญ่สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาคือว่ามันจะถึงเมษายนก็เป็นปีใหม่ของไทยย่าก็อยากไปทำบุญด้วย
มาหลายเด้
ก็จะมีโรงทานด้วยแล้วก็จะมีเสื้อผ้า
หลายอยู่สิมาหลาย นี่ที่ที่ มาร่วมกัน
อยากจะเอาเสื้อผ้าไปแจกด้วยวันนี้ก็ไปรับเสื้อผ้ามา
ครับ
กำลังจะถึงบ้านเดี๋ยวนี้เอง
ครับเอากะสิพุละทายาวันที่ยี่สิบสี่พุละยาเอ้ยยามากก็ค่อยสิได้สัมผัสยาแต่ว่างวดนี้ก็ให้ปังๆน้ำกันเด้อยา
ค่ะ ย่าก็ภาวนาให้มันปังๆแน่ถ้าปังๆแล้วย่าบ่ยากดอกเพราะว่าสิได้เอาไฟเข้าวัดนะนะ
งวดนี้โนเฮ้ยบ่งวดนี้ยาโนเฮ้ยบ่
โอ้ยผู้ใดก็ว่าว่าเวียงงับพายก็คืออับน่ะนะมันสโลปเพิ่นวางซั่น
<laughs> เอาบ่เป็นหยังกันนั้นเฮาก็เอาไหมบ่เป็นหยังหรอก
<laughs> แต่ว่าสิบห้าสิบห้าสิบห้าหาหนึ่งมาแห้งกับไปเก้าสี่สี่เก้า
ครับผม
แต่ว่ามันจะโดนแบบว่าเลขไม่อั้นอันนี้ย่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับฮะก็บ่
ก็คิดฮอดคิดถึงทุกลาที่ไปวัดไปวาเห็นกัน เอฟซีทุกคนก็คิดถึงอยู่
ครับผม ครับ
เดี๋ยวถึงเวลาย่าก็จะไปเหมือนเดิมนั่นแหละ
ครับผมครับ
ค่ะ
ครับจังไดขอบคุณยายหลายเด้อยาเด้อ
ก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้ก็ขอให้จ้า
ครับผมครับเว้าต่อยาเว้าต่อ
จ้าก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้แต่ว่าวันวันที่ยี่สิบหกก็ขอให้ทุกคนที่รู้จักย่าก็ให้มาร่วมกิจกรรมด้วยกันทอดถวายอ่าทอดถวายพระประธานกับพระแก้วมรกตด้วยกันจ้ะ
ครับผม
ขอให้มาเป็นสะพานบุญ ต่อยอดบุญให้ปู่เขาจะได้เอาไฟเข้าวัด
ครับผม
มันคือ คิดทุกวันนี้ก็คืออยู่ไอตัวนี้แหละเราต้องเอาไฟมาก่อน
ครับ
ทำอะไรถ้าไม่มีไฟเราก็ทำไม่ได้
ครับผม
ยายก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้ก็ของวดนี้ให้ปังปัง
ครับผม
ให้เฮงเฮงทุกคน
ครับ
สิ่งที่เสียที่ผ่านมาก็ขอให้ปู่ย่าตายายย่าจะให้ทุกบาททุกสตางค์ส่งให้คืนทั้งหมดทั้งดอกทั้งทุน
สาธุ <laughs>
<laughs>
อ่าเอาออกสันเนาะยาเนาะครับขอบคุณหลายๆด้วยยา
จ้าแค่นี้แหละจ้าสาธุสาธุให้ร่ำให้รวยเด้อ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
ให้โชคดีค่ะ
สาธุ
สวัสดีจ้า
ครับ
ค่ะ
เอาละครับพ่อพี่น้องครับก็คือจะได้ยินได้ฟังกันแล้วนะครับ เสียงจากย่านาคีศรีสะเกษนะครับ อ่า ย่านาคีเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมั่นใจหลายก็คือหนึ่งหานี่ละว่าซั่นเพิ่นว่าตัวรองก็คือเก้าสี่ ส่วนเลขสามตัวก็มีศูนย์เก้าสี่แล้วก็ศูนย์สี่หกนะครับเป็นเลขสองตัวนะครับที่สังเกตเห็นได้ว่าตัวเลขชุดนี้มาตรงกันกับเลขผู้ช่วยหน่อยที่แอดได้ไปถ่ายทำไว้ อยู่นะครับ แต่ว่าก็ เพื่อนอาจที่ได้มาตัวเดียวกันใกล้เคียงตัวเดียวกันนั่นนี่ก็บ่รู้ครับพ่อพี่น้องครับ อ่า บ่รู้ที่ไปที่มาแต่ว่ารู้ที่เนี่ยก็คือเลขมันตรงกัน อ่าสิออกบ่ออกนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่าสำหรับตัวเลขก็มันผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานฉะนั้นแล้วให้ใช้สติดีๆก่อนสิลงทุน อ่าบาทหนึ่งสลึงหนึ่งนี่หายากครับพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเออก็ ให้วิเคราะห์ดีๆ ครับทางช่องนำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้นครับให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ถือว่าได้แนวทาง มาเดี๋ยวผมก็จะ มาคุยเรื่องตัวเลขปูเพชรลุงไฟทีมไทยไว้เด้อพ่อพี่น้องเด้อปูเพชรลุงไฟนี่เพิ่นให้เลขสามตัวมาคือหกแปดสอง อ่าตัวเนี้ยเพิ่นคือแปดสองวันต่อไปกับสองหกนี่ล่ะตัวรองก็คือหกแปดหกสอง เก้าสองครับ อ่าแต่ว่าเพิ่นเขียนเลขสามตัวไว้อยู่ตรงกลางก็คือศูนย์สี่แปด ในส่วนตัวเลขศูนย์สี่แปดนี่เด้อพ่อพี่น้องเด้อตัวเลขศูนย์สี่แปดคือตัวเลขที่น่าจะมา อืม ตัวเลขที่น่าจะมาเพิ่นว่าเพิ่นว่ายันเลขมาตัวเก่า อ่าฉะนั้นแล้วก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งครับพ่อพี่น้องครับ อ่าเลขล่างเพิ่นให้มาเก้าสามเป็นตัวรองนะครับ สามเจ็ดหกสามแต่ว่าตัวเน้นเพิ่นเนี่ย อ่าตัวฟันเพิ่นนี่วันต่อไปมันเจ็ดเก้าครับ อืม นี่แหละครับทั้งเบิดทั้งมวล อ่าสำหรับตัวเลขในคลิปนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าแอดสิพาไปฟังปู่เพชรลุงไฟเพิ่นเว้าว่าจังไดเพิ่นคือมั่นใจเลขตัวนี้ ที่ไปที่มาเป็นจังไดเดี๋ยวสิพาไปเว้าไปคุยนะครับเว้าหัวน่วมวนเว้าเหรียญเว้าหัวครับปู่เพชรลุงไฟ นะครับคลิปนี้เป็นคลิปสัมผัสญาอ่านาคีย่านาคีศรีสะเกษ อืม นี่แหละสำหรับงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกห้า อ่ะ ถึกพิจารณากันครับถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านสำหรับคลิปนี้ก็ที่ขออนุญาตจบการนำเสนอไว้ซ้ำนี่ นะครับคลิปหน้า ค่อยพบค่อยพ้อกันไหมครับพ่อพี่น้องให้โชคดีมีชัยสุขูสุขคนครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ